Gen C Reporter นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่พาไปติดตามการนำดอกไม้ในท้องถิ่นนะครับมาเป็นวัตถุดิบทางเลือกในการประกอบอาหารเพื่อลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนในสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้นะครับติดตามได้จากรายงานครับ
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในครัวเรือน ทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น สวนทางกับรายได้ที่ลดน้อยลง เพื่อลดต้นทุนภายในครัวเรือน จึงทำให้เกิดโครงการดอกไม้ทานได้ขึ้นมา ร่วมกับทางมูลนิธิพัฒนาผู้สูงอายุ ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างทางเลือกทางวัตถุดิบ รวมไปถึงเป็นการกระจายความรู้เกี่ยวกับดอกไม้ทานได้
สำหรับการนำดอกไม้มาบริโภคเป็นอาหารนั้นจริงๆแล้วก็ มนุษย์เราก็มีอยู่ในวัฒนธรรมการกินมายาวนานแล้วนะคะไม่ว่าจะนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหารการนำดอกไม้มารับประทานเป็นอาหารนี่ก็จะขึ้นอยู่กับท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นแต่ว่าไอ้ชนิดที่เรารู้จักกันทั่วไปเนี่ยก็จะ ยกตัวอย่างเช่นดอกแคบ้านนะคะดอก มะขามอย่างเงี้ยนะคะดอกดาหลาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วความหลากหลายของพืชเนี่ยก็มี มากกว่านั้นนะคะในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยประโยชน์ต่างๆที่นอกจากจะเอามาประดับหรือว่าไปบูชาพระหรือเอาไปมอบให้คนรักเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีสารสำคัญหลายๆกลุ่มที่ เป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะ
ดอกไม้ เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบทางเลือกที่มีต้นทุนต่ำ และสามารถหาได้ในท้องถิ่น และเป็นการจัดสรรทรัพยากรในท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยกิจกรรมในวันนี้ได้มีชาวบ้านให้ความสนใจเข้าร่วมรับฟัง และแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องดอกไม้ที่สามารถทานได้
ดีทางนักศึกษามาเสนอว่าดอกไม้ทานได้ก็ดีใจเพราะแม่อุ้ยดีใจว่าวันนี้เราก็ยำดอกแคกินกันนะก็ซึ่งว่าก็ทำให้มีครัวมีอะไรมันแปลกไปอีกอ่ะเป็นสิ่งที่ดีค่ะเรากำลังต้องการพอดีก็เหมือนกับเป็นบุญวาสนาที่ได้มาพบกัน <laughs>
นี่เป็นจุดเริ่มต้นในการนำดอกไม้เข้ามาเป็นวัตถุดิบทางเลือกในการประกอบอาหารของโครงการครัวแม่อุ๊ยต้านภัยโควิด-19 และคนในชุมชน เพื่อเป็นการลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน ในสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้อีกด้วยค่ะ นักข่าวพลเมือง นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงาน